ประชุมคณะกรรมการค่าจ้างมีมติขึ้นค่าแรงขั้นต่ำนะครับ ซึ่งสูงสุดเนี่ย สามร้อยห้าสิบสี่ บาทต่อวัน สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็มีข่าวดีสำหรับพี่น้องที่เป็นผู้ใช้แรงงานนะครับ โดยวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม เมื่อเวลา สิบนาฬิกาเนี่ยนะครับ กระทรวงแรงงานเนี่ยเขามีการประชุมคณะกรรมการค่าจ้างชุดที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ครั้งที่ แปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อพิจารณากลั่นกรองข้อเสนออัตราค่าจ้างขั้นต่ำในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ซึ่งที่ประชุมก็ได้มีมติเป็นเอกฉันท์นะครับ ในเรื่องของการปรับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำ โดยหลังจากที่ที่ประชุมเนี่ยได้มีมติแล้วนะครับ เขาก็จะนำเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีพิจารณาในสัปดาห์หน้าก็คือในวันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยถ้าคณะรัฐมนตรีเห็นชอบเนี่ยนะครับ ก็จะมีผลตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคมนี้เป็นต้นไปเลยนะครับ ทีนี้เราลองมาดูอัตราที่เขามีการที่มีมติเห็นชอบกันนะครับ เขาก็จะแบ่งออกเป็นทั้งหมดใน เก้า กลุ่มด้วยกันนะครับ ในกลุ่มที่หนึ่งเนี่ยก็คือขึ้นค่าแรงเป็น สามร้อยห้าสิบสี่ บาทต่อวันนะครับ ก็ได้แก่จังหวัดชลบุรีจากเดิมเนี่ย สามร้อยสามสิบหก บาท จังหวัดระยองจาก สามร้อยสามสิบห้า บาท ภูเก็ตจาก สามร้อยสามสิบหก บาทนะครับ ชลบุรีระยองภูเก็ตเนี่ยปรับเพิ่มเป็น สามร้อยห้าสิบสี่ บาทต่อวันนะครับ ในกลุ่มที่สอง ขึ้นค่าแรงเป็นวันละ สามร้อยห้าสิบสาม บาท จาก สามร้อยสามสิบเอ็ด บาท ก็ได้แก่กรุงเทพมหานคร นนทบุรี นครปฐม ปทุมธานี สมุทรปราการ สมุทรสาคร กลุ่มที่สาม ขึ้นค่าแรงเป็น สามร้อยสี่สิบห้า บาทต่อวัน ก็ได้แก่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ซึ่งจากเดิมเนี่ยวันละ สามร้อยสามสิบ บาท กลุ่มที่สี่ ขึ้นค่าแรงเป็น สามร้อยสี่สิบสาม บาท ก็ได้แก่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จากเดิมเนี่ย สามร้อยยี่สิบห้า บาทนะครับ กลุ่มที่ห้านะครับ ปรับเป็น สามร้อยสี่สิบ บาทต่อวัน ตรงนี้มีทั้งสิ้นเนี่ย สิบสี่ จังหวัดด้วยกัน ก็ได้แก่ปราจีนบุรี หนองคาย อุบลราชธานี พังงา กระบี่ ตราด ขอนแก่น เชียงใหม่ สุพรรณบุรี สงขลา สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรม นครราชสีมา ลพบุรี สระบุรี นะครับ ปรับเป็น สามร้อยสี่สิบ บาทต่อวันนะครับ กลุ่มที่หกขึ้นค่าแรง เป็นสามร้อยสามสิบแปดบาท จากเดิมเนี่ยสามร้อยสาม สามร้อยยี่สิบสามบาทนะครับเป็นสามร้อยสามสิบแปดบาทต่อวัน ก็ได้แก่จังหวัดมุกดาหารกาฬสินธุ์สกลนครสมุทรสงครามจันทบุรีนครนายก กลุ่มที่เจ็ดขึ้นค่าแรงจาก สามร้อยยี่สิบบาทเป็นสามร้อยสามสิบห้าบาทต่อวันตรงนี้มีสิบเก้าจังหวัดได้แก่เพชรบูรณ์กาญจนบุรีบึงกาฬชัยนาทนครพนมพะเยาสุรินทร์ยโสธรร้อยเอ็ดเลยพัทลุงอุตรดิตถ์นครสวรรค์ประจวบคีรีขันธ์พิษณุโลกอ่างทองสระแก้วบุรีรัมย์และเพชรบุรี นะครับปรับเป็นสามร้อยสามสิบห้าบาทต่อวัน ต่อมาในกลุ่มที่แปดเนี่ยขึ้นค่าแรงจากสามร้อยสิบห้าบาทเป็นสามร้อยสามสิบสองบาทต่อวันมียี่สิบสองจังหวัดได้แก่อำนาจเจริญแม่ฮ่องสอนเชียงรายตรังศรีสะเกษหนองบัวลำพูอุทัยธานีลำปางลำพูนชุมพรมหาสารคามสิงห์บุรีสตูล แพร่สุโขทัยกำแพงเพชรราชบุรีตากนครศรีธรรมราชชัยภูมิระนองพิจิตร และในกลุ่มที่เก้าขึ้นค่าแรงเป็นสามร้อยยี่สิบแปดบาทจำนวนห้าจังหวัดก็ได้แก่ยะลา ปัตตานีนราธิวาส และ น่านและอุดรธานีนะครับในกลุ่มที่เก้าเนี่ยปรับเป็นสามร้อยยี่สิบแปดบาทต่อวันนะครับ โดยทั้งหมดนี้นะครับผ่านความเห็นชอบจากคณะกรรมการค่าจ้างแล้วนะครับโดยเขาจะนำเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันที่สามสิบสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าโดยเมื่อคณะรัฐมนตรีเห็นชอบเนี่ยก็จะมีผลทันทีตั้งแต่หนึ่งตุลาคมนี้เป็นต้นไปเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารกันนะครับว่า สามสิบนี้เนี่ยจะเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเห็นชอบหรือไม่นะครับ